สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Thasith Channel แล้วนะครับทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาทานอาหารปิ้งย่างเกาหลีกันเลยนะครับทุกคน จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ มีอาหารหลากหลายมากเลยนะครับทุกคน มี 2 ราคานะครับทุกคน ก็จะมี 383 บาทนะครับทุกคน 249 บาทครับ ไม่บวกเพิ่มครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนร้านใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ร้านเดิมแล้วนะครับ วันนี้เราไมค์เราก็มีปัญหาแล้วทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน บรรยากาศในร้านนะครับ ก็คล้ายเหมือนเดิมครับ แต่มีเมนูเพิ่มขึ้นครับ จะเป็นหมายเลขที่เราตักอาหารสดนะครับ เขาก็จะย่างให้เรานะครับ ก็คือสมมติว่าเราตักอาหารสดมาทุกคน เขาก็จะแบบย่างให้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ต้องใส่หมายเลขโต๊ะเอาไว้นะทุกคน ส่วนอาหารที่เราเนี่ยถ่ายหรือว่าที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถตักแล้วก็ทานเองได้เลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นอาหารทอดกรอบมีหลายชนิดมากครับ อร่อยมากนะทุกคน ก็มีแบบหอมทอดพวกแบบไก่อะไรอย่างงี้ทุกคน ไก่เทริยากิ ไก่เผ็ด ไก่สไปซี่ก็มีเยอะมากเลยนะครับ น้ำจิ้มก็มีหลายแบบด้วยนะครับทุกคน เยอะมากเลยเนี่ย ตักแบบไม่อั้นเลยนะครับทุกคน เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะ อันเนี้ยชอบมากสาหร่ายเนี่ย อันนี้คือแบบสาหร่ายกรอบนี่คือแบบของโปรดอะคืออร่อยมากอันเนี้ย อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นซุปนะครับ จะมีหลายชนิดมากเลยนะครับ มีซุปกิมจิขาไก่ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเคลือบชีสอร่อยมากครับทุกคน หอมชีสมากทุกคน เขามีซุปเต้าหู้ให้ด้วยนะเนี่ยทุกคนดูดิ น่ากินมากเลย ตัวนี้จะเป็นแบบโซนของสดครับ แล้วก็ตักใส่ชามแล้วก็ให้เชฟเขาไปปรุงแล้วก็ย่างให้เลยนะครับทุกคน เขามีบริการให้เราด้วยนะ ก็แล้วเขาก็จะแบบใส่หมายเลขโต๊ะลงไปเลย แล้วก็แบบใส่หมายเลขโต๊ะเขาก็จะทำแบบรวดเร็วเลยทุกคน แล้วก็ให้พี่พนักงานเนี่ยมาเสิร์ฟที่โต๊ะเรา เขาบอกว่าแบบกลัวควันอะไรอย่างเงี้ยมันฟุ้ง เขาก็เลยให้เชฟทำเองเลยนะทุกคน มีแบบของสดไส้กรอกผักเยอะมากอะทุกคนเลย นี่มีกิมจิด้วยนะครับ ผัดเส้นบุกหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่นี่มีของเยอะมากทุกคน ผลไม้ก็มีซูชิก็มีนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แก้วมังกรเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมมีน้ำเปล่ามี น้ำแบบ ผลไม้ด้วยทุกคน นี่แบบน้ำมะนาวลิ้นจี่อะไรอย่างนี้ กิมจิก็จะมีหลายแบบเลยครับเลือกได้ตามแบบใจชอบเลยนะทุกคน อันนี้นะครับทุกคนที่ก็คือผมตักอาหารสดมาแล้วนะทุกคนแล้วก็จะให้เขาย่างกันเลย นี่
แล้วก็ดูเรื่องอะไร อันนั้นจริงๆคนคิดว่าเป็นหอมทอดแต่จริงๆมันเป็นหมึก มันเหมือนเป็นหมึกอะทุกคนเนี่ยมันเป็นหมึก อร่อยมาก น้ำจิ้มเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดมากเลยทุกคนมีสาหร่ายด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มนะครับทุกคนนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นของทอดอาหารทอดกรอบครับที่ตักมา เลย อันนี้ผมจิ้มชีสนะครับทุกคนอร่อยมากเลย นี่ทุกคนก็จะแบบอันนี้ก็คือแบบอาหารทอดกรอบนะทุกคน อันนี้คืออะไรนะ จำไม่ได้ทุกคนแต่ว่าข้างในมันเหมือนมีวุ้นเส้นปะ ร้อนมากทุกคน กรอบดีนะทุกคนเหมือนว่าแบบบางเมนูเขาเอาซูชิมาทอดเลยนะครับ อร่อยดีครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบขาไก่นะทุกคนมีขาไก่แบบราดซอสเกาหลีด้วยนะครับทุกคนเป็นซุปเลยนะครับ ถ้าเราต้องการข้าวโพดอบชีสนะทุกคนหรือว่าจะเป็นข้าวผัดกิมจิเนี่ย เราก็เอาใบนี้ยื่นให้พนักงานเลยนะครับทุกคนมันจะมีรูปว่า แบบเป็นรูปอะไรบ้างทุกคนแล้วเขาก็จะมาเอามาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะครับมีแบบข้าวผัดกิมจิพิซซ่าข้าวโพดอบชีสนะครับทุกคนก็แบบบุฟเฟ่ที่นี่เขาแบบไม่จำกัด เวลาด้วยนะครับทุกคนทานได้เต็มที่เลย ไก่เกาหลีทอดกรอบกับสาหร่ายนี่ก็คือของชอบผมเลยนะครับ ไม่จิ้มซอสก็อร่อยนะครับ แต่ว่าผมชอบจิ้มซอสมากโดยเฉพาะแบบ ซอสไอ้นะซอสชีสอะไรอย่างเงี้ยแบบมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก <laughs> ไก่โดนกล้องเลย <laughs> ขอโทษนะครับทุกคน โดนตะกล้องโกรธเลย เขาย่างเสร็จแล้วนะครับเนื้อหมูนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน อันนี้พิซซ่ามาแล้วนะครับทุกคนบางกรอบมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับทุกคน อร่อยกรอบมากครับทุกคน เป็นแบบอร่อยเวอร์แบบฟินมากเลย อร่อยมากเลยครับทุกคน แค่ข้าวผัดกิมจิมานะผมก็อิ่มแล้วนะทุกคน ทานอาหารปิ้งย่างอะครับทุกคน อร่อยมากทุกคนแต่ร้อนมากเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูติดมันนะครับกรอบๆเลยย่างแบบกรอบๆเลย ข้าวโพดชีสก็อร่อยนะครับทุกคนอันเนี้ย หอมชีสมากทุกคน มีผงชีสโรยด้วยครับทุกคนแบบ คือมันหอมชีสมากทุกคนแล้วก็แบบ กลิ่นเนยอ่ะมันตีขึ้นมาเลยอ่ะอร่อยมากทุกคน
เรามาลองกินข้าวโพดชีสกันนะครับ นี่ดู ยืดมาก
สูงมากที่ถ่ายก็คือ เอาที่ไปเยอะหน่อยลูกเอาช้อนตักไหมช้อนตักไหมครับ อันนี้ช้อนหนูเนี่ย
เลยนะ มันก็จะร้อนอยู่ทุกคนควันแบบขโมงเลย ชีสแบบโคตรเข้มข้นอ่ะอร่อยมากอ่ะ ทุกคนมีชีสก็จะพลาดสาหร่ายไปได้ยังไงทุกคนจะเอาสาหร่ายไปผสมเลย อืม แล้วมาหกคนเลย
เมนูนี่อะไรสร้างสรรค์เอง
อืม มันคือมันเข้ากันมากอ่ะ ทุกคนต้องลองดูนะกินแล้วมันเข้ากันมากแบบเนี้ย
เย็บน่าจะได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
นี่ก็มันหมูนะทุกคน
ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้แล้วก็เปียแข่งเขาเหมือนกันดวงได้ไม่ได้
กินกับ มะเขือเทศแล้วอร่อยมากทุกคน ผมก็กินอิ่มแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายซึ่งร้านก็อยู่ตรง อนุสาวรีย์นะคะทุกคนก็อยู่ที่เซนจูรี่เลยนะทุกคนชั้นหนึ่งเลยค่ะตรงประตูตรงทางเข้าเลยทุกคน ข้างออกนะ ทางเข้าเลย อยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนเดินมาไม่แบบไม่ไกลมากก็เจอแล้วนะทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย